สนับสนุนความหลอนโดย พีเมดคลินิกเสริมความงาม ที่ทำให้คุณสวยและมั่นใจขึ้น ในแบบที่เป็นคุณ คุณกำลังรับฟัง Ghost Story Time คืนปล่อยผี เรื่องราวที่ผมจะเล่าต่อไปนี้นะครับชื่อเรื่องว่าอาฆาตจองเวร มันเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อ15ปีก่อนนะครับและคุณพี่ท่านนี้บอกว่าเรื่องนี้ มันทำให้เขารู้สึก กลัวที่สุดในชีวิต นะครับตั้งแต่เขามีชีวิตมาเนี่ยเขาไม่เคยกลัวอะไรแบบนี้มาก่อนเลยนะครับเดี๋ยวเรามาฟังกันกับเรื่องนี้ครับ เรื่องราวเมื่อ15ปีก่อนนะครับมันเกิดขึ้นกับพี่ท่านหนึ่งชื่อว่าพี่พา กับพี่ยอดนะครับเป็นสามีภรรยากันนะครับสองคนเนี่ยครับอายุอานามก็35ปีแล้วพี่ยอดก็40กว่าแล้วครับ สองคนใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันมา5ปีแล้วครับ แต่ก็ไม่มีลูกนะเราแต่งงานกันมานานนะครับเขาไปซื้อบ้านหลังหนึ่ง นะครับไปซื้อบ้านหลังหนึ่ง บ้านหลังนี้มันเป็นทาวน์โฮม2ชั้นนะครับมี3ห้องนอนก็เป็นบ้านติดกันติดกันอย่างเงี้ยไปหลายๆหลังประมาณนี้ครับแล้วก็ด้านหน้าของแกเนี่ยนะครับก็จะมีแบบนี้เหมือนกัน ก็คือเป็นบ้านทาวน์โฮมที่หันหน้าเข้าหากัน นะครับชีวิตในกรุงเทพมันเป็นงั้นนะครับ ก็จอดรถหน้าบ้านไม่ได้ก็จะมีปัญหากันโน่นนี่นั่นนะครับ ตัวของพี่พากับพี่ยอดนะครับด้วยความตัวเองก็เป็นคนทำงานทั่วไป ไม่ได้มีสตุ้งสตังอะไรเยอะแยะครับที่จะไปซื้อบ้านเดี่ยวแกก็ซื้อแบบนี้อยู่ไปก่อนนะครับก็ทำมาหากินช่วยกันนะครับเดี๋ยวหวังวันหนึ่งว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราผ่อนบ้านหลังนี้หมด เราขายบ้าน แล้วเราไปอยู่ต่างจังหวัดกัน ผมเชื่อว่าทุกหลายๆคนน่ะคิดแบบนี้หมดแหละฮะ ก็อยู่ไปก่อนเพราะว่าตอนนี้ทำงานอยู่ ทีนี้ตอนที่แกอยู่สองคนเนี่ยนะครับ บ้านตรงข้ามกันเนี่ย นะครับตรงข้ามกันเลยนะครับ จะมีคุณป้าท่านหนึ่งเนี่ยท่านอยู่ นะครับชื่อคุณป้าบางออน คุณป้าบางออนนะครับก็เรียกว่าเป็นคนที่มีสตังค์เลยแหละ แกจะชอบซื้อบ้านแล้วก็ปล่อยให้คนเช่า นะครับก็เรียกว่ามีตังก็ซื้ออสังหาริมทรัพย์เก็บไว้นะครับราคามันก็ขึ้น นะครับแล้วเวลาที่บ้านมันทิ้งไว้เปล่าๆก็แกก็ปล่อยให้เขาเช่าไป นะครับแกก็มีบ้านให้เช่าแบบนี้หลายหลังเลย นะครับจนแกเนี่ยอยู่บ้านหลังนี้มั่งไม่อยู่บ้างก็ไปอยู่บ้านกับลูกอีกคนนึงอะไรเงี้ยแกมีลูกสาวมีลูกสาว1คนมีลูกชาย1คน นะครับหลังจากที่ป้าคนนี้นะครับแกก็ไปมาเรื่อยๆไปโน่นไปนี่มาเรื่อยๆครับจนวันหนึ่งครับมีเด็กผู้ชายคนหนึ่ง นะครับใส่ชุดนักศึกษาเนี่ย ก็มาคุยกับป้า นะแล้วป้าคนนี้ก็มาฝากเนื้อฝากตัวนะเอาพา ฝากดูแลด้วยนะอันนี้ลูกฉันเอง ลูกฉันเนี่ยจะไปเรียนมหาลัยตรงนี้แหละก็ให้เขามาอยู่เนี่ย ป้ามีลูกยังหนุ่มอยู่เลยเหรอบอกอ๋อ ก็เป็นลูกพี่ลูกน้องกันนั่นแหละก็เดี๋ยวให้เด็กมันอยู่ที่นี่แล้วกันชื่อว่าเจ้าพี นะป้าให้มันอยู่เฝ้าบ้านนี่แหละไม่อยากให้ไปปล่อยบ้านให้คนอื่นเช่าขี้เกียจมารีโนเวทใหม่ นะเจ้าพีเองก็มานะครับก็เดินมาเจ้าพีเนี่ยอายุประมาณสัก 19-20 เป็นจะได้ยังวัยรุ่นอยู่เลย นะครับเพราะเลยจากที่ตรงนั้นนะครับมันมีมหาลัยแห่งหนึ่ง เป็นมหาลัยเอกชน นะครับ เจ้าพีเนี่ยก็มาก็ยกมือไหว้พี่พา ก็บอกอ๋อสวัสดีพี่นะครับไงก็ป้าเขาก็ฝากพีไว้เดี๋ยวป้ามีอะไรขาดเหลืออะไรก็มาบอกป้าแล้วกันนะก็พูดอย่างเงี้ย พีก็เดินเข้าบ้านไปบ้านหลังนั้นแหละครับที่อยู่ ต้องบอกว่าพีเนี่ยนะครับดูท่าทางแล้วมีคนมีสตังค์ เพราะเขาเองขับรถยี่ห้อหนึ่งแล้วกันซึ่งรถเนี่ยโอ้โหเรียกว่าราคาก็เป็นล้านอะยี่ห้อนี้นะครับแกก็มาขับจอดหน้าบ้าน นะครับแล้วก็เปิดเครื่องเสียงดังๆหน่อย เมื่อ15ปีก่อนก็จะแบบโอ้โห มันเป็นอะไรที่แบบเล้ามากอะกับการที่แบบรถหรูดูแพงเครื่องเสียงตึ๊บเนี่ยนะครับ สักพักเนี่ยรถเข้ามาที่บ้านหลังเนี้ย นะครับจะรู้เลยว่าเจ้าพีเนี่ยมันมาแล้ว เพราะมันจะเปิดเครื่องเสียงมาด้วยนะครับคนที่แถวนั้นเขาก็จะรำคาญกันแต่มันเหมือนแบบว่าเอ้ยก็ ปล่อยมันเถอะอะไรประมาณเนี้ยนะครับพอจอดรถเนี่ยเครื่องเสียงก็จะดับลงถูกไหมฮะนั่นแหละฮะแต่มันจะจอดคาไว้หน้าบ้านแป๊บหนึ่งอ่ะ จะจอดคาไว้แป๊บหนึ่งแล้วก็จะตุ้ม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 ของมันนะครับ นะและสิ่งที่พี่พาเห็นเป็นประจำก็คือ เจ้าพีเนี่ย มันมักจะพาสาวๆมาด้วย และสาวที่มันพามาเนี่ยมักจะไม่ซ้ำหน้าซ้ำตากันเลย นะครับวันไหนที่ตัวของพี่พาเองนะครับ ทำโอทีเลิกประมาณสัก 3 ทุ่มเนี่ยนะครับขับรถกลับมาก็จะเห็นว่าเจ้าพีเนี่ยมันขับกลับมาแล้วแล้วมันก็พาสาวเข้าบ้าน นะครับแต่ละคนแต่ละคนที่พี่ยอดกับพี่พาเห็นก็จะรู้กันดีว่าเจ้าทีเนี่ยโห นะครับมันคาสโนวาตัวพ่อเลยแหละ นะครับมันพาสาวมาสาวก็เป็นนักศึกษาด้วยกันนะครับก็พาเข้าไป นะครับสักพักหนึ่งครับประมาณสักตี 3 ตี 4ก็ขับรถออกไปแล้วเสียงดังอีกแล้ว นานไปนานไปชาวบ้านชาวช่องเขาก็เริ่มจะรำคาญนะครับ เขาก็ไปร้องเรียนว่าเครื่องเสียงมันดังนะเขาก็มาเตือนมัน สิ่งที่พี่พารู้สึกตกใจอีกอย่างคือเจ้าพีเนี่ย แทนที่มันจะยอมรับในสิ่งที่คนอื่นเขามาบอกกล่าวเตือน มันกลับ ไปทำร้ายรปภ.ฮะ พี่รปภ.เขามาบอกเตือนธรรมดานี่ครับ แต่เจ้าพีเนี่ยมันไปซัดหน้าเขาให้เลยพี่รปภ.แกก็แสนจะดีนะครับเวลาที่ลูกว่านเป็นอะไรนิดหน่อยแกก็จะตามเรื่องให้ทุกสิ่งทุกอย่าง จนชาวบ้านแถวนั้นเขาก็รู้กันดีว่าไอ้เจ้าพีเนี่ยเป็นคนที่ไม่ดีเลย นะครับเขาก็โทรไปร้องเรียนคุณป้าแหละ ป้าเขาบอกว่าเฮ้ย ปล่อยมันเถอะเด็กมันเป็นอย่างนั้นเองอะไรเงี้ยเหมือนเข้าข้างหลานตัวเองเนี่ยเข้าข้างลูกตัวเองประมาณนั้น วันเวลามันก็ผ่านไปเรื่อยๆ แต่สิ่งที่พี่พาเนี่ยเริ่มจะไม่ค่อยชอบแล้วเพราะว่า สิ่งที่ตัวของเจ้าพีมันทำก็คือมันพาสาวมาเรื่อยๆนะ แล้วมันก็ไม่ค่อยซ้ำหน้ากันเลย พี่พาก็พูดกับพี่ยอดว่าเฮ้ย พี่ยอดคิดดูนะถ้าวันหนึ่งอ่ะ เรามีลูกสาวแบบนั้นอ่ะแล้วมีผู้ชายอ่ะพาลูกสาวเราไปทำแบบเนี้ย มันจะเป็นยังไงอ่ะ ยอดบอก มันเวรกรรมว่ะก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้ว ก็ปล่อยมันเถอะ ชีวิตหนุ่มสาวสมัยเนี้ยมันก็พูดยากนะกับเรื่องแบบเนี้ย จะไปห้ามไปปามไปบอกไปเตือนมันก็ไม่ได้หรอก ก็ปล่อยมันเป็นไปตามกรรมเราก็ดูอยู่ห่างๆแล้วกัน นะพี่พาก็พยายามดูเรื่อยๆครับ จนวันหนึ่งครับมันมีผู้หญิงคนหนึ่ง นะครับ มายืนร้องไห้อยู่บริเวณ รั้วของ บ้านในเจ้าพี ผู้หญิงคนนี้เป็นนักศึกษาหน้าตาสวยเลยครับ มายืนร้องไห้เกาะรั้วหน้าบ้านแล้วก็ตะโกนเรียกพี ตอนนั้นพี่พาไม่ได้ทำโอทีครับก็กลับมาถึงบ้านประมาณสัก6 โมงกว่าๆแกก็กวาดบ้านรอพี่ยอดพี่ยอดแกก็นะกลับช้าหน่อยก็มาทีหลังครับ แกก็มองไปว่าผู้หญิงคนนี้น่าสงสารนะ ร้องไห้ใส่ชุดนักศึกษานะ ร้องไห้แล้วก็ตะโกนเรียกพี่ พี่ไม่เปิดบ้านหน่อยละเรามาหาแล้วพี่ไม่เปิดบ้านหน่อยเราไม่มาหาแล้วที่ เรารักเธอนะเรารักเธอนะก็พูดอยู่อย่างนั้นนะครับ จนตัวของพี่พาเนี่ยสงสารมากนะ แกบอกว่าแกก็ไม่อยากจะแบบไปยุ่งเรื่องแบบเนี้ย แต่ลองคิดดูนะคุณเนตรนะ เขาก็ต้องมีพ่อมีแม่เหมือนกัน แล้วลองคิดดูถ้าวันหนึ่งอ่ะเด็กคนเนี้ย คิดว่าเป็นลูกสาวเราสิ ลูกสาวเรามานั่งร้องไห้แบบเนี้ยน่าสงสารนะอะไรอย่างเงี้ย แกก็เลยเรียกครับ พี่พาก็เลยเรียกว่าไอ้หนู เป็นไรมากหรือเปล่าลูก มานี่มานี่มานี่ ผู้หญิงคนนี้ครับก็หันหน้ามาหาพี่พาแล้วก็ นะครับมากอดเลยอ่ะ มากอดแล้วก็ร้องไห้ใหญ่เลย นะครับแล้วพี่พาบอกว่ามันเป็นยังไงลูก ก็มันเนี่ย มันมีอะไรกับหนูอ่ะแล้วมันก็ทิ้งหนู และที่สำคัญไปกว่านั้นน่ะ ตอนเนี้ยประจำเดือนหนูไม่มา2 เดือนแล้ว แล้วหนูไปตรวจอ่ะ ปรากฏว่าหนูตั้งครรภ์ แล้วหนูบอกกับมันน่ะ มันไม่คุยกับหนูเลย หนูมาตามมันเนี่ยให้มันรับผิดชอบกับหนู เพราะหนูเองอ่ะท้องอ่ะ หนูไม่รู้จะเอายังไงดีถ้าเกิดกลับบ้านไปพ่อแม่รู้เนี่ยพ่อแม่เอาตายเลยอะไรเงี้ย พาก็แบบมองซ้ายมองขวาก็แบบไอ้มาหนูหนูเข้าบ้านมาคุยกันก่อนมา สงสารนะ เด็กคนนี้ก็ร้องไห้ใหญ่เลยครับ ในระหว่างนั้นน่ะ พี่พาก็บอกว่าเอาอย่างนี้ไหมหนู ถ้าผู้ชายไม่รับผิดชอบอ่ะ เองก็ไปสารภาพกับพ่อแม่เองเลยว่าตัวเองอะท้อง พ่อแม่เองก็น่าจะเห็นใจนะกับสิ่งที่เป็นอยู่อ่ะ ทำยังไงได้อ่ะในเมื่อมันท้องไปแล้วก็ต้องรับอ่ะ ผู้ชายไม่รับก็ปล่อยมันเถอะ เราก็ไปเลี้ยงของเรา พ่อแม่เราอ่ะเดี๋ยวสักพักหนึ่งอ่ะเองคลอดลูกออกมานะพ่อแม่เองอ่ะเห่อหลานตายเลยนะ แกก็เข้ามากอด สักพักอ่ะน้องคนนี้บอกว่า หนูไม่ยอมพี่ มันทำหนูแบบเนี้ยหนูไม่ยอมหรอก และที่สำคัญนะหนูรู้มาด้วยว่ามันนะแอบพาผู้หญิงมานอนที่นี่ พี่พาแบบโอ้โห คือพี่พาเห็นเนี่ย ไม่ต่ำกว่า8คน นะครับเข้าออกเวียนไปเวียนมาเนี่ยเยอะแยะมากมายครับซึ่งน้องคนนี้ก็เคยเห็น นะครับแต่ไม่ได้มานานแล้วก็ไม่รู้สาเหตุอะไรถึงไม่มาครับจนมาเจอกันวันนี้แหละจึงได้เห็นครับ สักพักผู้หญิงคนนี้ ก็เดินออกไปแล้วก็บอกว่าหนูขอบคุณพี่มากนะ แต่ยังไงหนูไม่ยอมหรอก หนูต้องให้มันรับผิดชอบ เพราะมันทำหนูมันให้ความหวังกับหนูไว้เยอะ หนูว่ารักมันมากนะมันอยากได้อะไรหนูก็เปย์ให้มันหมดเลย พ่อแม่หนูก็ไม่รู้นะ ว่าสิ่งที่พ่อแม่หนูให้มาไม่ว่าจะเป็นทองเป็นอะไรต่างๆนานาเนี่ย หนูเอาไปขายมันหมดแล้วพี่ บอกน้อง ทำไมหนูทำอย่างนั้นน่ะ ก็หนูรักมันนะพี่ ก็มันบอกมันรักหนูคนเดียวอ่ะ หนูก็ยอมมันทุกอย่างอ่ะ หนูรู้นะว่ามันออกเที่ยวทุกคืนน่ะ แต่หนูก็คิดว่ามันก็เป็นธรรมดาของผู้ชายแหละหนูขี้เกียจไปตามมัน แต่ไม่นึกเลยว่ามันจะพาผู้หญิงเข้ามานอนอ่ะหนูเคยจับได้แล้วพี่ ยังไงหนูก็ไม่ยอม พี่ผาก็แบบถอนหายใจอ่ะ นะครับแกก็ถอนหายใจผู้หญิงคนนี้ก็เดินออกไป แล้วก็ไปเกาะรั้วอีกแล้วก็เรียกอีก นะเรียกจนค่ำเลยครับ ค่ำเลย นะสักพักพี่ผาก็มอง แล้วก็แบบเฮ้ย พี่ยอดไอ้น้องคนนี้มันไปแล้ว พี่ผาก็เล่าให้แฟนตัวเองฟังอย่างนั้นอย่างนี้ พี่ยอดบอกโอ้ยสงสารเนาะ เราคิดถูกแล้วนะที่เราไม่มีลูกอ่ะลองนึกดูถ้าเกิดลูกเราเป็นผู้หญิงอ่ะก็คงจะเป็นแบบนี้หรือเปล่าอ่ะน่าสงสารนะ ในวัยนักศึกษา พาบอกว่ามันคงไม่เป็นเหมือนกันหมดหรอกพี่ แต่สิ่งที่มันเกิดก็มันน่าจะเป็นที่ผู้ชายแหละ ถ้าผู้ชายไม่เจ้าชู้มันก็ไม่มีเรื่องนี้หรอก คุยกันไปครับ ก็ผ่านระยะเวลาไปอีกครับ ก็เห็นไอ้น้องคนนี้นะครับมายืนอีกแล้ว นะครับ รถเนี่ยไม่มีมาจอดก็แสดงว่าตัวของเจ้าพียังไม่กลับมาใช่ไหมครับ น้องคนนี้ก็มายืนรอ พี่พาก็เรียกเข้ามาน้องคนนี้ก็ไม่มานะครับบอกว่าจะรอให้ได้ สักพักครับตัวของพี่พาก็มอง 3 ทุ่มกว่าแกก็มองลงมานะจากชั้น2ก็เห็นไอ้น้องคนนี้ นั่งอยู่หน้าบ้าน ของไอ้เจ้าพีไอ้รถเจ้าพีก็ไม่กลับมานะครับ ตื่นขึ้นมาตี 5กว่าไอ้น้องคนนี้ยังนั่งอยู่เลยครับ จนพี่พาเนี่ยลงมาด้วยความตกใจว่าเฮ้ย ยุงไม่กัดตายเลยก็มาปัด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 ไอ้น้องคนนี้ก็นั่งก้มหน้าแล้วก็ร้องไห้สะอึกสะอื้น สะอึกสะอึกใหญ่เลย สักพักน้องคนนี้ก็เงยหน้าขึ้นมา แล้วก็ยกมือไหว้พี่พา แล้วบอกว่าพี่ หนูขอบคุณพี่มากนะ หนูจะเป็นยังไงในอนาคตหนูไม่รู้นะ แต่สิ่งที่มันทำกับหนูอ่ะ มันต้องได้รับผลกรรม หนูไม่ยอม สักพักน้องคนนี้ ก็เดินออกไป นะครับเดินออกไป พี่พานี่ใจหายวาบเลยกับสิ่งที่เป็นอยู่ ใจหายตรงที่ว่า น้องคนนี้มันจะเอามาปืนมายิงไอ้เจ้าพีหรือเปล่าหรือมันจะไปดักทำร้ายหรือมันจะไปจ้างใครมาทำร้ายหรือเปล่าอะไรเงี้ย แกก็มาพูดให้สามีแกฟัง สามีแกบอกว่าโอ้ย เวรกรรมก็คือเวรกรรมใครก็กรรมมันนะ แล้วแต่ที่มันจะ ได้ของมันทำไงได้ล่ะ นะครับ หลังจากนั้นมาก็ผ่านเหตุการณ์ไป เรื่องราวมันก็สงบลงประมาณสัก3วัน เข้าวันที่4รถเนี่ยมันก็ยังมาเข้าออกเข้าออกหลังจากไอ้น้องคนนี้นะครับมันหายไปนะครับ เจ้าพีก็ทำเหมือนเดิมครับก็มีเครื่องเสียงตึบๆมา แล้วก็มีสาวๆนั่งมา พี่พาก็แอบดูอยู่ข้างบนน่ะก็เห็นว่าเอ้ยมันพาสาวมาอีกแล้ว สาวคนนี้ก็หน้าแปลกๆหน้าไม่เหมือนเดิมหน้าใหม่นะครับพาเข้าไปสนุกสนานเฮฮากันไปอะไรกันไปครับ ในวันนั้นรถก็จอดสงบนิ่งอยู่ตรงบริเวณหน้าบ้าน นะครับ เช้ามา สิ่งที่ทำให้ทุกคนรู้สึกตกใจกันทั้งหมู่บ้าน ก็คือ น้องผู้หญิงคนนี้แหละครับ ที่เข้ามาคุยกับพี่พาที่นั่งอยู่หน้าบ้านของไอ้เจ้าพี มันผูกคอตายในบ้านของเจ้าพี บริเวณคือบริเวณหน้าบ้าน ในชุดนักศึกษา ทุกคนตะลึงร้องกรีดกราดกันหมดเลย ใครที่ขับรถผ่านมาผ่านไปจอดดูร้องตะโกนกันลั่นบ้านเลยว่าเฮ้ย คือมันน่ากลัวมากกับภาพที่ใส่ชุดนักศึกษาแล้ว ผูกคอตายหน้าบ้าน นะครับหน้าบ้านเนี่ยไม่ได้หมายความว่าอยู่หน้าบ้านนะครับคือเข้าไปในบ้านแต่ว่ามันจะมีไอ้หลังคาลานจอดรถอ่ะยื่นออกมา เขาผูกตรงนั้นนะฮะ และเชื่อไหมว่าเสียงร้องตะโกนโหวกเวกโวยวาย ไอ้เจ้าพีกับผู้หญิงอ่ะลงมาจากบ้านสิ่งที่เจ้าพีเห็นเนี่ยมันช็อกเลยนะ เพราะว่าผู้หญิงคนนี้ ผูกคออยู่ที่บริเวณในบ้านตัวเอง โอ้โหทุกสิ่งทุกอย่างกลายเป็นเรื่องใหญ่ครับ นะครับคนที่ดูแลหมู่บ้านนะครับฝ่ายนี้ตรงนิติอะไรต่างๆก็แจ้งตำรวจมา ในวันนั้นพี่พาแกบอกว่าแกไม่ได้ไปทำงานเลย แกช็อกมาก นะครับแกไม่คิดไม่ฝันว่าสิ่งที่ตัวเองคาดคิดเนี่ยมันจะหักมุมได้ขนาดนี้ สิ่งที่คิดว่าผู้หญิงคนนี้จะอาฆาตน่าจะไปทำร้าย แต่มันกลับ เปลี่ยนเป็นการ ทำร้ายตัวเอง หลังจากนั้นมาที่เอาศพลงมาครับ เชื่อไหมว่าตามันไม่หลับตามันแข็ง นะครับตามันแข็ง ตอนนั้นนะครับเขาก็เรียกญาติพี่น้องมาดูศพกันอะไรกันโอ้โหร้องไห้ร้องห่ม สิ่งที่น่าสงสารที่สุดก็คือพ่อแม่ของน้องคนนี้ครับ พ่อแม่ของน้องคนนี้มีลูกสาวคนเดียว แล้วมีลูกชายอีกคนนึงนะครับก็คือเป็นลูกสาวคนเล็กอ่ะพูดง่ายๆลูกชายนี่เขาก็ไปมีครอบครัวแล้วนี่คือคนที่เรียกว่าความหวังของครอบครัวเลยครับ แต่น้องกลับมาเสียชีวิต นะครับแล้วตอนนั้นพ่อแม่แทบจะขาดใจตายเข้ามากอดสิ่งที่มันทำก็คือไอ้เจ้าพี มันขับรถออกไปจากบ้านเฉยเลยครับ นะ จนสุดท้ายตำรวจต้องไปตามตัวแล้วก็มาสอบปากคำว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันเกี่ยวกับคุณไหมนะครับก็ตรวจสอบต่างๆลายนิ้วมือลายทุกอย่างหมดเลย นะครับทำทุกสิ่งทุกอย่างครับเรื่องราวมันก็จบลงตรงนั้นกับการที่เสียชีวิตแล้วก็เอาศพออกไป นะครับไอ้เจ้าพีเนี่ยไม่ได้เข้ามาในบ้านหลังนี้3วันเต็มๆจนเข้าวันที่4เสียงรถตุ้ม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 ก็มาอีกแล้วครับ เป็นเวลาประมาณสัก 3 ทุ่มกว่าๆพี่พาก็ตกใจได้ยินเสียงนี้จำได้เลย นะไอ้เจ้าพีมาแล้ว นะครับก็เปิดประตูไปดูหน้าต่างไปดูว่าใครมาอะไรยังไง แต่สิ่งที่มันทำให้ตัวของพี่พาช็อกที่สุดก็คือ เจ้าพีมันมากับผู้หญิง เป็นผู้หญิงคนเดิมๆอ่ะที่มันเคยพานั่นแหละ ผู้หญิงคนนี้ก็เปิดประตูรถออกมาทางด้านซ้ายครับเจ้าพีก็เปิดด้านขวาก็จอดหน้าบ้านนั่นแหละ แต่ระหว่างที่มันเปิดประตูรถออกมา สิ่งที่มันปรากฏก็คือมี ร่างร่างหนึ่ง มันเดินตามผู้หญิงคนนี้มาด้วย นะครับเดินตามมาด้วย หมายถึงว่าพอผู้หญิงคนนี้ลงรถปุ๊บกำลังจะเปิดประตูเข้าบ้านร่างร่างนี้ ตามผู้หญิงคนนี้เดินเข้าไป และสักพักร่างร่างนี้ หันหน้ากลับมาหาพี่พา พี่พาบอกขนหัวลุกเลยคุณเนตร เพราะสิ่งที่ฉันเห็นนะ มันคือน้องคนนั้น หันหน้ามา แล้วน้องคนนี้หันหน้ามาแล้วก็ยิ้มให้ด้วย พี่พาได้ตกใจกับแทบฉี่ราดอ่ะเพราะมันเป็นภาพที่หันแวบ แล้วก็มองมาเลยอ่ะ นะฮะจนแกต้องเอาผ้าปิดไอ้ม่านอ่ะที่ หน้าต่างอ่ะปิดพึบ นะครับสักพักอ่ะสิ่งที่เข้าไปก็เข้าไป พี่ยอดก็ตกใจว่าเป็นไร พาเป็นไรก็เปิดประตูเปิดหน้าต่างออกมา มาดูด้วย ไม่เห็นมีอะไรเลยพา บอก พี่ยอด ฉันเห็น ไอ้น้องคนนั้นน่ะคือมารู้ทีหลังว่าน้องคนนี้ชื่อแอนนะครับ เห็นไอ้น้องแอนน่ะ มันเปิดประตูออกมาแล้วมันเข้าไปกับเขาเมื่อกี้เนี่ยฉันเห็น ยอดบอกว่า เวรกรรมใครก็เวรกรรมมันเถอะวะ ก็ไม่รู้จะยังไงแล้วบ้านตรงข้ามกับเราถ้าเห็นอย่างนี้บ่อยๆก็จะช็อกตายแล้วบ้านก็ยังผ่อนไม่หมดขายใครก็ไม่ได้ แต่ว่าเขายิ้มให้ฉันนะ ยิ้มให้แต่เองกลัวไหมล่ะบอกก็กลัวแต่ฉันก็แบบรู้สึกว่าเขาคงไม่ทำอะไรฉันหรอกอะไรเงี้ย นะครับ ในวันนั้นก็ผ่านไป วันที่สองมาอีกแล้วครับตึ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 บมาอีกแล้ว ก็พาผู้หญิงมาเหมือนเดิม นะครับคราวนี้คนเดิมคนที่มาเมื่อวานคนเดิมครับรู้สึกว่าคนนี้จะมาบ่อยน่าจะเป็นแบบว่าเฮ้ยคนนี้น่าจะแบบเป็นเบอร์หนึ่งแล้วล่ะมาบ่อยๆในวันนั้นครับ พี่พาก็มองเหมือนเดิม แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือครั้งนี้ ผู้หญิงไม่ได้อยู่ชั้นหนึ่ง แต่ผู้หญิงอยู่ชั้นสองตรงระเบียง นะครับแล้วก็ยืดหน้ามามอง นะ แล้วก็ยิ้มให้พี่พา พี่พาก็ แบบเหมือนหน้าเหวอ มองแต่ข้างล่างแต่ไม่ได้มองตรงชั้นสองฮะสักพักหนึ่งอะเหลือบตาไปมองชั้นสองมีอะไรเคลื่อนไหวอยู่ก็เลยมองชั้นสองก็เห็นเป็นน้องผู้หญิงคนนี้ใส่ชุดนักศึกษาแล้วก็มองตรงระเบียงแล้วก็ยิ้มให้ พี่พาก็รีบปิดปุ๊บแล้วก็มานั่งเหมือนเดิม นะฮะมานั่งเหมือนเดิม แต่วันที่สองมันแปลกตรงที่ว่า กลางดึกคืนนั้น มันได้ยินเสียงร้อง แต่มันเป็นเสียงร้องของผู้ชาย สลับกับเสียงร้องของผู้หญิง สักพักเสียงร้องผู้ชายตะโกนว่าเฮ้ย เฮ้ยมึงออกไปกูไม่ให้มึงอยู่มึงออกไปมึงออกไปอีแอนมึงออกไปสักพักเสียงผู้หญิงกรี๊ดเอ้ย ฉันไม่อยู่แล้วฉันไม่อยู่แล้วฉันกลัวฉันกลัวฉันไม่อยู่แล้วฉันกลัว นะครับและสักพักหนึ่งสิ่งที่ปรากฏก็คือเสียงดัง ตุบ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 เสียงอย่างเงี้ยฮะ มันเป็นเสียงเหมือนคนกำลัง ชกกันทำร้ายกัน ซึ่งบ้านตรงข้ามเนี่ยมันห่างกันไม่กี่เมตรครับ นะเวลาที่มันมีเสียงอะไรกลางดึกเนี่ยมันได้ยินชัดมากครับ มันเป็นเสียงเหมือนอะไรบางอย่าง กำลัง เหมือนกันทำร้ายกันนะครับ และสักพักหนึ่งอะเสียงแก้วเสียงอะไรต่างๆแตกโค้งเก้งโค้งเก้ง ในบ้านหมดเลยครับ นะฮะ และสิ่งที่มันปรากฏทำให้ชาวบ้านเขาแตกตื่น และก็รู้สึกว่ามันช็อกที่สุดก็คือ ไอ้เจ้าพี มันกำลังต่อยหน้าของผู้หญิงคนนี้แหละครับ แล้วเจ้าพีมันก็พูดนะอยู่ในท่าของผู้หญิงนอนลงกับพื้นแล้วผู้ชายนะฮะจับคอล็อกคอแล้วก็ต่อยตุ้ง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  นะครับแล้วเจ้าพีมก็พูดว่ามึงอีแอน อีแอนมึงหลอกกูอีแอนมึงหลอกกูต่อยตุ๊บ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 ผู้หญิงคนนี้นะ มันเหมือนแบบหน้าเนี่ยเละไปหมดเลย และสักพักชาวบ้านแถวนั้นที่เขาออกมาแตกตื่นกันเขาก็ไม่กล้าเข้าไปอ่ะเขารู้สึกว่าไอ้บ้านนี้มันอันตรายอ่ะมันน่ากลัวมันทำอะไรกันวะ ก็ยืนมองอยู่ห่างๆแต่มันมีกระจกไงครับบ้านมีกระจกมันมองลอดเข้าไปได้เพราะไฟข้างในมันเปิด ก็เห็นเป็นท่าของไอ้เจ้าพีเนี่ยกำลังจะต่อยสาวหมัดต่อยเลย นะครับสุดท้ายเขาก็ต้องโทรแจ้งตำรวจมาครับ ตำรวจมา สักพักไอ้เจ้าพีเนี่ยมันนั่งร้องไห้ใหญ่เลยสะอึกสะอื้นใหญ่เลย แล้วมันก็บอกขอโทษขอโทษฉันผิดไปแล้วขอโทษฉันผิดไปแล้วขอโทษ ตำรวจก็เลยเข้าไปล็อกตัว และสิ่งที่เจ้าพีมันพูด มันทำให้ตำรวจงง แต่พี่พาไม่งงครับ เพราะสิ่งเจ้าพีมันพูดมาบอกว่ามันเห็นน้องผู้หญิงคนนี้ เป็นหน้าของน้องแอน มันก็เลยรู้สึกว่ามึงมาหลอกกูเหรออะไรเงี้ย ก็จัดการต่อยเลย แต่สิ่งที่มันทำก็คือ มันเป็นผู้หญิงอีกคนหนึ่งซึ่งก็เป็นแฟนของเขานั่นแหละครับชื่อน้ำหนึ่ง ก็ต่อยใหญ่เลย สุดท้ายเชื่อไหมผู้หญิงคนนี้ ได้รับบาดเจ็บสาหัส แล้วก็ไปเสียที่โรงพยาบาลในวันต่อมา หลังจากนั้นไอ้เจ้าพี นะครับก็ติดคุกครับ แล้วมันมีอาการหลอนเสริมเข้าไปด้วย นะครับหลังจากนั้นมาบ้านหลังนี้ นะครับก็ไล่คนมาอยู่ ป้าที่เป็นเจ้าของก็แวะเวียนมาเป็นบางครั้งบางคราว กับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่สิ่งที่หลงเหลือทิ้งไว้ และทำให้พี่พาเห็นเกือบทุกวันก็คือ น้องแอน ยังอยู่ในบ้านหลังนั้น และน้องแอนกลางดึก จะได้ยินเสียงเหมือนอะไรล้มอยู่บริเวณหน้าบ้าน พี่ยอดกับพี่พาแข็งใจลุกขึ้นไปดูซิว่าอะไรมันล้มบริเวณหน้าบ้านตรงข้ามกูวะ นะครับปรากฏว่ามันเป็นเก้าอี้ฮะ เก้าอี้มันล้ม แล้วภาพที่เห็นก็เห็นภาพเป็นน้องแอน กำลังแขวนอยู่บริเวณ ในบ้านของไอ้เจ้าพี เห็นอย่างนั้นบ่อยๆ เชิญพระมาทำพิธีเชิญทุกสิ่งทุกอย่างมา ก็ยังทำอย่างนั้นอยู่ พี่พาบอกว่าคุณเนตร 3-4 ทุ่มเนี่ยก็ต้องรีบนอนกันแล้ว เพราะว่าเวลาประมาณสักเที่ยงคืนตีหนึ่งจะได้ยินเสียงเก้าอี้เนี่ยมันล้มทุกวัน แล้วบ้านพี่เนี่ยตรงข้ามกันเลย นะครับและแกบอกว่าแกทนอยู่อย่างนั้นน่ะ นะครับเพราะว่าบ้านก็คือบ้านเราเราซื้อมาแล้วทำไงได้จะขายใครก็ไม่ได้ยังผ่อนอยู่ใช่ไหมฮะ แกก็อยู่ไปเรื่อยๆครับ หลังจากนั้นมาเหตุการณ์แบบนี้มันค่อยๆจางลงไปจางลงไป แต่บ้านหลังนี้ ไม่มีใครมาอยู่ที่บ้านหลังนี้ได้สักคนหนึ่ง นะครับเปิดให้เช่าเข้ามาอยู่ได้แป๊บเดียวก็ย้ายออกไป เข้ามาอยู่ได้แป๊บเดียวก็ย้ายออกไป นะครับและนี่คือเรื่องราวทั้งหมดกับบ้านหลังนี้นะครับซึ่งเขาตายไปพร้อมกับแรงอาฆาตนะ แล้วสิ่งที่เขาได้รับก็คือเขาเสียไปพร้อมกับนะ เด็กที่อยู่ในท้องด้วยนะครับ นะเรื่องราวก็ประมาณนี้ครับ